สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ที่ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวดีๆ เพื่อยกระดับชีวิตและจิตใจไปด้วยกันครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคน นั่นคือเรื่องของเงินครับ แต่เราจะไม่ได้คุยกันถึงเรื่องการลงทุนที่ซับซ้อน หรือการหาเงินที่เหนื่อยยาก แต่เราจะคุยกันถึงบ้านของเงินครับ หากคุณฟังคลิปนี้จนจบ คุณจะได้เรียนรู้วิธีเปลี่ยนบ้านของคุณ ให้กลายเป็นพื้นที่ที่พร้อมต้อนรับ และเก็บรักษาความมั่งคั่ง และคุณจะเข้าใจว่าการจัดระเบียบสิ่งของรอบตัวนั้น ส่งผลต่อสถานะการเงินของคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ได้อย่างไร เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมเงินถึงอยู่กับเราไม่นาน ทำไมมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่เสมอ บางทีคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆ ในบ้านของคุณเองก็เป็นได้ วันนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปสำรวจ 7 จุดในบ้าน ที่คนโบราณถือว่าไม่ควรอย่างยิ่ง ที่จะใช้เป็นที่เก็บเงิน พร้อมทั้งเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็นครับ 7 จุดต้องห้ามเก็บเงินในบ้าน พลังงานที่ฉุดรั้งความมั่งคั่ง จุดที่ 1 ในลิ้นชักที่รกรุงรัง พลังแห่งความวุ่นวาย หลายคนอาจจะคิดว่าลิ้นชักคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดในการซ่อนเงินสด แต่ลองเปิดลิ้นชักของคุณตอนนี้ดูสิครับ ข้างในนั้นมีอะไรอยู่บ้าง เศษกระดาษ ใบเสร็จเก่าๆ ปากกาที่หมึกหมดแล้ว ยางรัดของที่เปื่อยยุ่ย ของจิปาถะที่เราไม่ได้ใช้แล้วแต่ก็ไม่ยอมทิ้ง ในทางศาสตร์พลังงาน สถานที่ที่วุ่นวายและไร้ระเบียบ จะก่อให้เกิดพลังงานที่สับสนอลหม่านครับ เมื่อเรานำเงินซึ่งเป็นตัวแทนแห่งพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ไปวางไว้ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น ก็เปรียบเสมือนการส่งเงินของเราเข้าไปอยู่ในสมรภูมิที่ไม่มีวันสงบ เงินที่ควรจะอยู่อย่างสงบและเป็นระเบียบ ก็กลับต้องไปจมอยู่กับพลังงานลบเหล่านั้น ผลลัพธ์ก็คือเงินจะรู้สึกอึดอัดและอยากจะหนีออกไปจากที่ตรงนั้นโดยเร็วที่สุดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หากคุณเป็นแขกคนสำคัญ คุณอยากจะพักในห้องที่สะอาดสะอ้าน หรือห้องที่รกจนหาทางเดินไม่เจอ เงินก็เช่นกันครับ หากเราให้เกียรติเงิน จัดที่อยู่ที่สะอาด เป็นที่เป็นทางให้เขา เขาก็อยากจะอยู่กับเรานานๆครับ จุดที่ 2 ในห้องน้ำ พลังงานที่ถูกชะล้างออกไป ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว น้ำเป็นสัญลักษณ์ของการไหลเวียนและการชะล้าง ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว น้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ และไหลออกไปเสมอ ห้องน้ำจึงเป็นสถานที่ที่มีการไหลออกของพลังงานมากที่สุดในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการกดชักโครก การเปิดน้ำล้างมือ หรือการอาบน้ำ การนำเงินไปเก็บไว้ในห้องน้ำ ไม่ว่าจะซ่อนไว้ในตู้ใต้อ่างล้างหน้า หรือหลังกระจก จึงเปรียบเสมือนการนำความมั่งคั่งของเราไปวางไว้บนทางน้ำที่ไหลเชี่ยวครับ พลังงานของเงินจะถูกชะล้างและดูดออกไปพร้อมกับสายน้ำทุกๆวันอย่างไม่รู้ตัว ในเชิงจิตวิทยาก็เช่นกันครับ ห้องน้ำเป็นสถานที่ที่เราใช้ชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย การเก็บของมีค่าไว้ในที่แบบนั้น ก็เหมือนกับเรากำลังลดทอนคุณค่าของเงินโดยไม่ตั้งใจครับ จุดที่ 3 ในกระเป๋าหรือเป้ใบเก่าที่ไม่ได้ใช้ พลังงานที่หยุดนิ่งและค้างคา เราทุกคนน่าจะมีกระเป๋าใบเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว วางเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า หรือแขวนไว้ที่มุมห้อง บางใบอาจจะมีเรื่องราวความทรงจำเก่าๆติดอยู่ด้วย การนำเงินไปใส่ไว้ในกระเป๋าใบนั้น ก็เหมือนกับนำพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ไปขังไว้กับอดีตครับ พลังงานในกระเป๋าที่ไม่ได้ใช้งานนั้นเป็นพลังงานที่นิ่งและตายแล้ว เหมือนน้ำนิ่งในบ่อที่ไม่มีการไหลเวียน นานวันเข้าก็จะเน่าเสีย เงินที่เก็บไว้ในจุดนี้จึงไม่สามารถดึงดูดโอกาสใหม่ๆ หรือเพื่อนใหม่ๆ เงินก้อนใหม่เข้ามาได้ มันคือการแช่แข็งโชคลาภของคุณไว้กับความทรงจำเก่าๆที่ไม่ได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเลยครับ จุดที่ 4 ใต้เตียงนอน หรือใต้ที่นอน พลังงานที่หลับไหลและถูกกดทับ ที่นอนเป็นสถานที่สำหรับการพักผ่อน เป็นพื้นที่ที่พลังงานทุกอย่างจะสงบนิ่ง เพื่อให้ร่างกายและจิตใจของเราได้ฟื้นฟู การนำเงินซึ่งมีพลังงานที่ต้องมีการเคลื่อนไหว ไปเก็บไว้ใต้ที่นอน จึงเป็นการกดทับโชคลาภเอาไว้ครับ ลองจินตนาการว่าพลังงานของเงินถูกน้ำหนักตัวของเรากดทับไว้ทุกคืนตลอด 6-8 ชั่วโมง พลังนั้นย่อมถูกบีบอัดจนอ่อนแรง ไม่สามารถเติบโตหรือขยับขยายได้ มันไม่ใช่แค่การหยุดนิ่ง แต่มันคือการฝังโชคลาภของเราไว้ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยทีเดียวครับ จุดที่ 5 ในห้องครัว พลังงานไฟที่เผาผลาญเงินทอง ห้องครัวเป็นอาณาจักรของธาตุไฟ มีพลังงานแห่งความร้อน การหุงต้ม การแปรรูปอยู่ตลอดเวลา ไฟนั้นให้คุณประโยชน์ในการสร้างสรรค์ แต่ในขณะเดียวกันก็มีพลังในการเผาผลาญทำลายล้างด้วยเช่นกันครับ การเก็บเงินไว้ในห้องครัว ไม่ว่าจะในลิ้นชักเก็บช้อนส้อม หรือในตู้กับข้าว ก็เหมือนกับนำเงินของเราไปวางไว้ใกล้เตาไฟที่ร้อนระอุ พลังแห่งความมั่งคั่งจะถูกหลอมละลายและถูกเผาผลาญให้หมดไปอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัว สังเกตดูสิครับว่า คนที่เก็บเงินในครัว มักจะมีเรื่องร้อนเงิน หรือมีรายจ่ายกระทันหันเข้ามาอยู่เสมอ จุดที่ 6 ใต้บันได หรือมุมอับของบ้าน พลังงานแห่งความเสื่อมถอย ใต้บันไดหรือมุมมืดๆที่อับทึบนั้น เป็นจุดที่พลังงานดีๆไหลเวียนไปไม่ถึง เป็นพื้นที่ที่สะสมฝุ่นและความนิ่งเฉย ในทางฮวงจุ้ย ถือเป็นมุมแห่งความเสื่อมถอยและอุปสรรค การนำเงินไปวางไว้ในจุดเหล่านี้ ก็เหมือนกับนำโอกาสและความก้าวหน้าในชีวิตไปซ่อนไว้ในมุมมืด พลังงานของเงินจะนิ่งสนิท ไม่มีการเติบโต ไม่เรียกเพื่อน ไม่เรียกโชค ไม่สร้างโอกาสใหม่ๆใดๆทั้งสิ้น เป็นการปิดกั้นความเจริญรุ่งเรืองของตัวเองโดยแท้จริงครับ จุดที่ 7 ใกล้ถังขยะ พลังงานของการถูกทอดทิ้งและไม่เห็นคุณค่า ข้อนี้สำคัญมากในเชิงจิตวิทยาครับ ถังขยะคือที่ที่เราทิ้งสิ่งที่ไม่ต้องการแล้ว เงินคือสิ่งที่เราต้องการและเห็นคุณค่า การนำสองสิ่งนี้มาไว้ใกล้กัน คือการส่งสารที่ขัดแย้งออกไปสู่จักรวาลและสู่จิตใต้สำนึกของเราเองครับ เมื่อเราเก็บเงินไว้ใกล้ถังขยะ จิตใต้สำนึกจะตีความว่า เงินก็คือสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา เป็นสิ่งที่พร้อมจะถูกทิ้งไปได้ทุกเมื่อ พลังงานจะถูกตีความว่าเราไม่เห็นค่าในเงิน และเมื่อเราไม่เห็นค่าของสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะไม่อยู่กับเรา โชคลาภก็จะถูกผลักไสออกไปพร้อมกับขยะที่เรานำไปทิ้งทุกๆวันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 7 จุดต้องห้าม พอได้ฟังแล้วหลายท่านอาจจะร้องอ๋อขึ้นมาในใจเลยใช่ไหมครับ การปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ไม่ได้ใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว แต่เป็นการปรับเปลี่ยนพลังงานในบ้าน เพื่อเปิดทางให้ความมั่งคั่งได้ไหลเข้ามาอย่างสะดวกครับ เคล็ดลับเก็บเงิน เสริมพลังตามวันเกิด เมื่อเรารู้แล้วว่า ที่ไหนไม่ควรเก็บ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะเก็บเงินไว้ที่ไหน ที่จะช่วยส่งเสริมพลังงานของเราโดยเฉพาะ คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในวันเกิดของเราแต่ละคน เพราะแต่ละวันมีพลังงานเฉพาะตัว การเก็บเงินให้สอดคล้องกับพลังงานนั้น จะช่วยดึงดูดความมั่งคั่งได้ตรงจุดและทรงพลังยิ่งขึ้น
สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ คุณคือตัวแทนของพลังธาตุไฟ มีความร้อนแรง ความเป็นผู้นำ และความมั่นใจในตัวเอง ควรเก็บเงินไว้ในกล่องหรือภาชนะสีแดง หรือสีทอง เพื่อเสริมพลังธาตุไฟให้สมดุล และเปล่งประกายยิ่งขึ้น และควรวางกล่องนั้นไว้ในทิศใต้ของบ้าน เคล็ดลับเสริมพลัง ในทุกเช้าวันอาทิตย์ ให้คุณลองจุดธูป9ดอก หากไม่สะดวกเรื่องควัน อาจใช้เป็นธูปไฟฟ้า หรือเพียงแค่การตั้งจิตก็ได้ แล้วกล่าวคำอธิษฐานด้วยความตั้งใจว่า ขอให้เงินทองที่ข้าพเจ้ามีนี้ จงอยู่กับข้าพเจ้าอย่างร่มเย็น เป็นสุข และนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้อย่างต่อเนื่อง สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ คุณคือผู้ที่มีเสน่ห์ดึงดูด มีความอ่อนโยน แต่บางครั้งก็อาจลังเล การเก็บเงินในกล่องสีฟ้าอ่อนหรือสีขาวจะช่วยเสริมความสงบและความมั่นคงทางจิตใจได้ดีครับ ควรวางไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้าน เคล็ดลับเสริมพลัง ลองหาเปลือกหอยสีขาวที่ผิวเรียบสะอาดมาวางไว้ในกล่องเก็บเงินของคุณ เปลือกหอยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง การปกป้อง และการเปิดรับพลังงานจากมหาสมุทรแห่งความมั่งคั่ง พร้อมตั้งเจตนาในใจว่า ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่งทั้งปวง สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร คุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย มีพลังในการลงมือทำอย่างเด็ดเดี่ยว กล่องเก็บเงินสีชมพู หรือสีม่วง จะช่วยปรับพลังที่แข็งแกร่งของคุณให้อ่อนโยนลง และเพิ่มเสน่ห์ในการดึงดูดเงินทอง ควรวางไว้ที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เคล็ดลับเสริมพลัง นำใบโพแห้งที่ร่วงหล่นตามธรรมชาติและสมบูรณ์ มาใส่ไว้ในกล่องเงิน ใบโพเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาและการตื่นรู้ เป็นเครื่องเตือนสติว่าเงินจะอยู่กับผู้ที่มีสติปัญญาในการใช้ และมีเมตตาในการแบ่งปัน สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน คุณเป็นนักคิด นักวางแผน และรักความสมดุล กล่องสีเขียวหรือสีเงินจะช่วยส่งเสริมพลังแห่งการเติบโต ความงอกงาม และความสมดุลทางการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี ควรวางไว้ที่ทิศตะวันออก เคล็ดลับเสริมพลัง ให้นำน้ำสะอาด1แก้ว มาวางไว้ข้างๆกล่องเก็บเงินเสมอ และเปลี่ยนน้ำทุกๆวันพุธ น้ำที่ใสสะอาด คือสัญลักษณ์ของความราบรื่น การไหลเวียนของโชคลาภที่ไม่ติดขัด สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน คุณเป็นคนลึกซึ้ง มีสัญชาตญาณที่เฉียบแหลม และรับพลังงานต่างๆได้ไว กล่องเก็บเงินสีน้ำเงินเข้ม หรือสีดำ จะช่วยเสริมพลังแห่งความลุ่มลึกและปัญญาญาณของคุณ ควรวางไว้ทางทิศเหนือ เคล็ดลับเสริมพลัง ในคืนวันพุธ ลองจุดเทียนสีขาวหนึ่งเล่มใกล้ๆที่เก็บเงินของคุณ แสงเทียนจะช่วยนำทางและเรียกพลังแห่งปัญญา ใช้ช่วงเวลานั้นทำสมาธิและอธิษฐานถึงสิ่งดีๆที่คุณปรารถนาจะสร้างสรรค์ในชีวิต สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี คุณมีพลังของความเป็นครู ผู้ให้ และความมั่นคงแข็งแกร่ง กล่องสีเหลืองทองหรือสีส้มจะช่วยส่งเสริมบารมีและความน่าเชื่อถือของคุณ ทำให้งานเงินมีเสถียรภาพ ควรวางไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เคล็ดลับเสริมพลัง หากคุณมีพระเครื่องหรือพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่เคารพบูชา อาจจะนำมาวางไว้ในกล่องเงิน หรือใกล้ๆกัน พร้อมอธิษฐานว่า ขอให้เงินทองที่ข้าพเจ้ามีนี้ เป็นของที่มีคุณค่า และขอให้ข้าพเจ้าได้ใช้เงินนี้ เพื่อสร้างบุญกุศล สร้างประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นต่อไป สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ คุณคือผู้เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ เป็นที่รัก และดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาเสมอ กล่องสีชมพูหรือสีเขียวอ่อนจะช่วยเสริมพลังแห่งความรักและความสุข ทำให้เงินรักคุณและอยากอยู่กับคุณ ควรวางไว้ที่ทิศตะวันตก เคล็ดลับเสริมพลัง ลองนำดอกไม้สด เช่น ดอกกุหลาบสีอ่อน หรือดอกบัว มาจัดใส่แจกันเล็กๆ วางไว้ใกล้กล่องเงิน และเปลี่ยนดอกไม้ทุกวันศุกร์ ความสดชื่นของดอกไม้จะช่วยให้พลังงานของเงินสดใส มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ คุณเป็นคนแข็งแกร่ง อดทน มีความหนักแน่น แต่บางครั้งพลังงานอาจจะนิ่งและจริงจังเกินไป กล่องสีม่วงเข้ม หรือสีเทาจะช่วยเสริมความมั่นคง และดูดซับพลังงานลบออกไป ควรวางไว้ที่ทิศใต้เฉียงเหนือ เคล็ดลับเสริมพลัง หาก้อนหินธรรมชาติ อาจจะเป็นหินแม่น้ำกลมมน หรือหินสวยๆที่คุณรู้สึกถูกชะตา นำมาใส่ไว้ในกล่องเงิน หินเป็นตัวแทนของความหนักแน่น ความมั่นคงยืนยง เปรียบเสมือนเงินที่จะอยู่กับเราอย่างยาวนาน และไม่สั่นคลอน ปลุกพลังในตัวคุณด้วยคำพูดของคุณเอง ท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมได้เล่ามาทั้งหมดนี้ เป็นเพียงเครื่องมือและแนวทางเท่านั้นครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดของการสร้างความมั่งคั่ง คือเจตนาและความรู้สึกของตัวคุณเอง บ้านที่สะอาด การจัดวางสิ่งของอย่างให้เกียรติ ทั้งหมดนี้คือการแสดงออกถึงความรักและความเคารพที่คุณมีต่อตัวเอง และต่อพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านร่วมกันสร้างพลังงานดีๆไปด้วยกันครับ ลองพิมพ์ข้อความนี้ลงในช่องความคิดเห็น หรือจะพูดกับตัวเองหน้ากระจกก็ได้ครับ ฉันสร้างพื้นที่แห่งความมั่งคั่ง และดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย การตั้งเจตนาที่ชัดเจนและทรงพลังเช่นนี้ ก็เหมือนกับการเปิดประตูต้อนรับโชคลาภและความสำเร็จให้ไหลเข้ามาในชีวิตของคุณครับ ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับทุกท่านนะครับ เพราะเงินที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ระหว่างใจของเรากับบ้านที่เราอยู่อาศัย หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้ที่ผสมผสานระหว่างศาสตร์โบราณกับแนวคิดสมัยใหม่ เพื่อการพัฒนาชีวิต ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และที่สำคัญช่วยกันแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปให้คนที่คุณรัก ได้มาสร้างพื้นที่แห่งความมั่งคั่งไปพร้อมๆกันกับเราครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน และขออวยพรให้พลังแห่งความมั่งคั่ง และความสุขสวัสดิ์จงอยู่กับท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ